แขกคนสำคัญของเราในวันนี้นะคะ คุณอแมนด้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ คุณเทอร์โบและคุณก้าวหน้าค่ะ สำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รวมถึงแฟนคลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของคุณอแมนด้าหรือว่าน้องก้าวหน้าเทอร์โบนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังกันไปนะคะ ว่าอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นภาพงานของเราในวันนี้ อย่าลืมแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ J Festival in Thailand ค่ะ แล้วก็แฮชแท็กให้ The Mall Legendary J Fest ด้วยนะคะ นี่คืองานของเรานะคะ จัดขึ้นแบบ Legend เลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วกับ The Mall Legendary J Fest J ทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทย จะเป็นกล้องวิดีโอนะคะโบกไม้โบกมือได้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงต่อไปนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมาพูดคุย แล้วก็มาลงลึกถึงรายละเอียด